ขอเจริญพร วัดป่าปฐมชัย ได้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสอง เป็นเจตจำนงในการที่จะสร้างวัด เป็นสายกรรมฐาน เพื่อจะให้ประชาชนได้เข้ามาปฏิบัติธรรม มีเจตนาที่จะให้ ญาติโยมทุกท่านที่ชอบปฏิบัติธรรม ได้เข้ามาใช้พื้นที่ให้ สมกับเจตนา เพราะอาตมาได้รับ พื้นที่ดินนี้จาก ทางท่านเจ้าภาพก็คือคุณเสกชัยหงปาน ได้มอบให้สร้าง วัดที่นครปฐมนี้ เพื่อให้เป็นที่จุดศูนย์รวมใจของประชาชนทั่วไป ให้ เดินตามแนวทางของ สายปฏิบัติของพระกรรมฐานของพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายอีสาน อาตมาก็เลยจัดสร้างและก็วางแบบแผนแปลนวัด เพื่อให้ดูความร่มรื่น แล้วก็ให้เหมาะสมกับการใช้สอย ก็ไม่ได้ ใหญ่เกินไปหรือเล็กเกินไปพอที่จะ รองรับประชาชน ที่เข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรมและทุกวันนี้วัดป่าปฐมชัยก็ได้เข้า มีการอบรมในช่วงของการปฏิบัติธรรม แล้วก็มีการอบรมประชาชนหรือนักศึกษา จาก ทุกจังหวัดที่ได้เข้ามา เป็นการ ช่วยทางหนึ่งกับทางสังคม ให้กินประโยชน์ งั้นการประพฤติปฏิบัติของแนวทางพระสายกรรมฐานนั้น ก็เป็นไปตาม ระบบระเบียบ ที่ดำเนินตาม พ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระภิกษุสงฆ์หรือสามเณรก็จะมีการประพฤติปฏิบัติแล้วก็ได้ ทำข้อวัด ตามที่ถูกกำหนดไว้ งั้นประชาชน หรือญาติโยม ที่มีความสนใจในการประพฤติปฏิบัติธรรมแนวทางของสายพระกรรมฐาน หรือต้องการความสงบร่มเย็น อาตมาก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้เข้ามาใช้พื้นที่ที่มีเจตนาที่ทำให้กับประชาชนทั้งหลายเป็นของสาธารณะอยู่แล้วแล้วก็เป็นของบุคคลทั้งหลายที่จะได้เข้ามา ประพฤติปฏิบัติ ได้ใช้สถานที่ เพื่อให้สมกับเจตนาที่อาตมาภาพได้ ตั้งเจตนาทำสถานที่นี้เพื่อให้คนทั้งหลายได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมหรือแสวงหา จิตใจตัวเองที่มีความทุกข์หรือจะมาเสาะแสวงหาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ในสถานที่นี้ ก็อาตมาก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้มาร่วมกัน ปฏิบัติธรรม หรือมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งวัดป่าปฐมชัยก็มี สถานที่ศักดิ์สิทธิ์มีพระเจดีย์ มีลานธรรมจักรหรือก็มี พระบรมสารีริกธาตุ ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์มีหุ่นรูปเหมือนครูบาอาจารย์ ได้เข้ามาชื่นชม หรือมาเยี่ยมเยียนในวัดป่าปฐมชัยในความเป็นธรรมชาติก็ขอเชิญชวนแล้วก็ขออนุโมทนากับทุกท่านที่มีจิตใจฝักใฝ่ในการเข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วก็ให้ความ สนใจหรือเข้ามาใช้สถานที่ที่อาตมาตั้งใจให้เป็นสถานที่ปฏิบัตินั้น ก็ ขอเชิญท่านทุกท่านให้มี ความสนใจได้เข้ามาร่วมกัน ในวัดป่าปฐมชัยนี้ ขอเจริญพร